สวัสดีครับทุกคนพบกับครูอ้นธนงศักดิ์อินชัยครับวันนี้ครูจะพาทุกคนมาเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์ในบทเพลง Alabama ครับ โน้ตของบทเพลง Alabama มีดังต่อไปนี้นะครับ โดเรมีซอนซอนลาซอนมีโด เรมีมีเรโดเร โดเรมีซอนซอนลาซอนมีโด เรมีมีเรเรโด เราลองไปดูท่อนแรกกันก่อนนะครับท่อนแรกก็จะมีโน้ตโดเรมีซอนซอนลาซอนมีโด เอาถึงนี้ก่อนนะครับ วิธีการจับครับ โดเรมีซอนซอนลาซอนมีโด อีกรอบนะครับโดเรมีซอนซอนลาซอนมีโด มาลองเป่ากันดูนะครับ นี่คือท่อนแรกนะครับท่อนต่อไปครับ เรมีมีเรโดเร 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 มาลองเป่าดูนะครับ นี่คือท่อนที่สองนะครับแล้วเราก็เอาท่อนที่หนึ่งกับท่อนที่สองมารวมกันนะครับจะได้ประโยคแรกครับ นี่คือประโยคแรกนะครับ ต่อไปไปดูท่อนที่สามครับ ท่อนที่สามก็จะคล้ายกับท่อนที่หนึ่งนะครับ โดเรมีซอนซอนลาซอนมีโด ดูที่นิ้วนะครับ โดเรมีซอนซอนลาซอนมีโด เหมือนกันกับท่อนที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วท่อนสุดท้ายครับท่อนที่สี่นะครับ เรมีมีเรเรโด เรมีมีเรเรโด ลองมาเป่านะครับ ประโยคที่สองครับเอามารวมกันนะครับ ลองเป่าทั้งท่อนเลยนะครับของประโยคที่สองนะครับ ได้แล้วครับสองประโยคครับเมื่อเราเป่าจนคล่องทั้งสองประโยคแล้วเราก็เอาประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สองมารวมกันก็จะได้เพลง Alabama นะครับเทคนิคการเป่าที่ทำให้เกิดเสียงนะครับก็คือเราต้องเป่าด้วยลมอุ่นนะครับย้อนกลับไปดูในคลิปที่ครูได้ลงไว้ก็คือในคลิปที่บอกวิธีการแก้ปัญหาการเป่าขลุ่ยไม่ออกนะครับขลุ่ยเพี้ยนขลุ่ยเป่าแล้วไม่เป็นเสียงนะครับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ เราเอาประโยคทั้งสองประโยคนี้มาต่อกันครับ จบลงไปแล้วครับสำหรับบทเพลง Alabama หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับบทเพลงต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ